สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยกันในเรื่องของมีดห้อยคอนะครับผม ก็ บางคนนะฮะอาจจะสงสัยนะครับว่า เขาใช้ยังไงนะฮะ มันก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยมีดห้อยคอเนี่ยผมก็จะใช้ ในลักษณะของการหั่นเหลาอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ผมจะพกเฉพาะตอนไปแคมป์นะครับ ไปแคมปิ้งนะฮะ ถ้าสมมุติเป็นชีวิตประจำวันเนี่ย ผมก็จะใช้มีดพับนะครับมีดพับทั่วไปนะในการพกไปหั่นเหลาอะไรหรือไปตัดอะไรนะครับ แต่เวลาเราไปแคมป์เนี่ย ถ้าเราใช้มีดพับนะครับ มันก็ได้นะ บางคนก็ใช้มีดพับนะครับ แต่ผมเป็นคนขี้เกียจนะฮะคือถ้าเป็นมีดพับอ่ะมันก็จะมี เขาเรียกว่ากลไกใช่ไหมกลไกในการเปิดนะครับ ในการล็อกใบอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราแบบใช้มันเยอะๆเราก็ต้องทำความสะอาดนะฮะ หรือถ้าไม่ทำความสะอาดปุ๊บมันก็จะติดขัดนะครับ เลยไม่อยากใช้เท่าไหร่แต่ก็พกนะครับ พกไปนะฮะแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หลักๆก็จะเป็นมีดเล็กนะฮะก็คือมีดห้อยคอเนี่ยแหละนะครับ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งมันใช้ง่ายนะครับ ดึงออกจากฝักมาหั่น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 นะครับ เตรียมอาหารก็ได้นะฮะ แล้วก็เก็บเข้าไปนะฮะเช็ดนิดๆหน่อยๆก็เก็บเข้าฝักได้แล้วนะครับ กลับบ้านมาก็ค่อยมาทำความสะอาดส่วนใหญ่นะฮะมีดพวกนี้ก็จะเป็นสแตนเลส มันก็เลยไม่ค่อยเป็นสนิมเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ต้องเช็ดให้สะอาดนะครับ ก่อนที่อยู่ในฝักนะครับผม ก็ มันก็จะเป็นทรงที่แบบ พกไปแล้วมันดูส่วนใหญ่มันจะดูแบบ เล็กๆ ดูซ่อนนะฮะเวลาห้อยเข้าไปในคอเนี่ย ห้อยไว้ในคอเนี่ย มันก็จะดูแนบเนียนกว่าการที่เราจะเอามาเหน็บที่เอวนะครับ บางทีเราเข้าไปในแคมป์อ่ะแคมป์ที่มันเป็นแคมป์ที่มีคนเยอะๆนะครับ เราจะพกมีดแคมป์เข้าไปนะฮะ เหน็บที่เอวเนี่ยบางทีมันดูคุกคามคนอื่นฮะอย่างเช่นมีดอย่างนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะมีดแคมป์แบบนี้นะครับ เหน็บเอวเข้าไปสะดวกนะฮะใช้งานหั่นเหลาได้นะครับ หั่นเหลาได้นะครับ ทำอาหารก็ได้สะดวกนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นแบบคนอยู่เยอะๆเนี่ย ถ้าเราเหน็บอยู่ที่เอวนะฮะหรือว่า ควักออกมานะครับ ใช้งานนะฮะบางทีมันก็จะดูคุกคามคนอื่นนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีมีด เขาเรียกว่าทรงอะไรนะมีด bushcraft เหรอ เดี๋ยวผมให้ดู มันก็พอจะเหน็บไปที่เอวได้นะฮะเหน็บไปที่เอวแล้วก็พกไป แคมป์ได้นะครับ นะฮะ แบบเนี้ยนะครับ มันจะเป็นมีดครัวนะครับ ที่แบบเหมาะสำหรับเอาไปใช้งานในแคมป์นะฮะ แบบเนี้ยนะฮะ มันก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมว่ามันก็ต้องมีสำรองไว้นะฮะ เพราะว่าหลายๆคนหลายๆครั้งเนี่ยที่เราไปในแคมป์เนี่ย บางทีเพื่อนไม่พกมีดไปนะฮะ ไม่พกอะไรไปเลยนะ เราให้เพื่อนยืมนะฮะ บางทีเราก็ต้องใช้มีดพวกนี้เป็นมีดสำรองนะครับ เพราะว่ามันจะดูแลง่ายกว่ามีดพับนะครับ มีดพับเนี่ยผมจะเอาเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยนะฮะ แต่มันก็จะมีมีดห้อยคอนะฮะ บางประเภทนะครับ บางทรงอะที่มันพกไปใช้งานพวกนี้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ อ่ะนี่ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็น กึ่งคารัมบิดนะฮะ อย่างเงี้ยคือมันก็พกมันก็ใช้ได้เหมือนมีดทั่วไป แต่ทรงมันก็จะดูคุกคามชาวบ้านนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ไม่ควรนะไม่ควรพกไปแคมป์นะครับ หรือว่าใครอยากจะพกก็ได้นะ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ แต่ส่วนหลักๆเนี่ยมีดห้อยคอนะครับ ส่วนตัวแล้วที่ผมพกไปก็คือ พกไปใช้งานจิปาถะทั่วไปนะฮะน่าจะเป็นมีดที่ใช้งานเยอะที่สุดละนะครับ ในแคมป์สำหรับผมอะนะฮะเพราะว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องพกมีดอะไรไปใหญ่โตนะฮะแต่พกไว้เตรียมไว้ในกระเป๋าก็ดีนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นการเดินป่าหรือว่าไปเดินป่านะฮะแล้วมันต้องใช้ทักษะในการเอาตัวรอดสูงก็ต้องขนาดมีดมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับ ก็แนะนำกันนะครับ เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะเพื่อนๆท่านไหน มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละ ขอบคุณครับ